ลองดูดิเฟิร์ส รอยตีนเสือด้วยนะ พี เอฟ ซี
อ๋อ
เท่ากำมือผมเลย
อืม
ไม่แม่แกจะหนาวไงมาให้น้องแกแล้วก็ขนมนมเนยมาให้กินด้วยดีไหมหนอ
ได้
สวัสดีครับสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้านาอา ทุกทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะก็วันนี้พวกผมมาทั้งหมดเนี่ยสามคนนะครับมีน้องต้นมันนะครับ
สวัสดีครับอยู่กับผมต้นมันป่าครับ
แล้วก็น้องเฟิร์สนะครับ
สวัสดีครับผมเฟิร์สลูกพี่พงศ์ครับ
ก็วันนี้พวกผมทั้งสามคนเนี่ยจะไปเยี่ยม เด็กที่ผมเคยช่วยเหลือเมื่อครั้งก่อนนะจากสมิงร้าย นะครับพี่ เอฟ ซี ซึ่งตอนนี้พวกผมก็จะไปเยี่ยมดูน้องว่าน้องยังอยู่ที่นี่หรือเปล่าเห็นน้องว่าน้องอยู่กับคุณแม่สองคนมั้งใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะลองเดินทางขึ้นไปดูนะว่าน้องแบบพักผ่อนอาศัยกันอยู่อาศัยเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยขึ้นมาให้ความช่วยเหลือคือตอนนี้เนี่ยอากาศค่อนข้างร้อนเลยนะครับพี่พี เอฟ ซี ก็โอเคครับเดี๋ยวงั้นนะผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับพี่พี เอฟ ซี โอเคครับเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางขึ้นไปดูน้องกันเลยครับพี่พี เอฟ ซี ไปกันครับไป
ไป
นี่ก็เป็นระยะทาง
นี่เป็น
ที่ผมเดินขึ้นมานะ
ทางคนไทยที่และเรา
มีสวนดอกไม้ด้วยนะ พี่ เอฟ ซี
มีคน
มีสวนดอกไม้ด้วยต้นไม้เนี่ยเป็นดอกไม้ป่าเลย ดอกออกชมพูอ่ะ อากาศร้อนแท้เนาะ เราเดินทางมาใกล้จะถึงแล้วนะ อากาศก็ ร้อนอบอ้าว ต้นไม้ เอ็งคิดว่าเขาจะอยู่ไหม ต้องเอาไปดูกันนะ ก็ไม่แน่ใช่ไหม อากาศค่อนข้างร้อนเลย ก็มีคนอยู่นะเฟิร์สเอ้ยต้นมัน มีคนอยู่นะ ใช่ พวกผมก็เจอมีคนอยู่นะต้นมัน
ครับ
มีคนอยู่นะ
มีคนอยู่
เฟิร์สมีคนอยู่นะ
เดี๋ยวสินะ
เหลือเพียงเดียวอยู่บ่
โอเค
เดี๋ยวมึง หนู
เฮ้ยอยู่ทุกคน
หนู
คือน้องเขาไม่มีเสื้อใส่นะ
เอาเถอะดิ หนู คือแกนอน สองคน ใช่สิเหรอหนู เป็นไงบ้าง
นี่ทุกคน
คือตอนนี้แม่น้องก็อยู่นะ
ใช่ตอน
ใช่
อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะครับ
นี้ผมก็อยู่ทุกคน
อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะเฟิร์ส
น้องไม่มีเสื้อใส่
ใช่
น้องก็ไม่ได้กล้าใส่เลยเดินมา
วันนี้นี่เฟิร์ส เขาไปคุยดิ น่าจะรุ่นเดียวกันกับเองหรือเปล่าดูหน้าตา
เนื้อตาก็รู้แล้วนะ
นี่แค่นี้เออนะแค่เออใครสิ
ใส่ ใส่ช่องอะ
ใครน่าสิล่ะ
ไข่ไปยังนะ
ใส่ช่อง
ก็ไข่ไปยังนะ
คือผมก็ให้น้องเฟิร์สเข้าไปเยี่ยม
โอเค
ลองทักทายแกดู
โอเคโอเค
ถามดิเสื้อผ้าไปไหน
เดี๋ยวพาไปไหนเนี่ย
ไม่ได้ยี่
เพื่ออะไร
ถามเพื่อนเนี่ย ผูกมิตรกันไว้
เออมา
ได้บ้าน
ครับ โอเค
ถามนี่
คือเสื้อน้องคือแบบ
ขาดหรือว่าอะไร
น่าจะขาดอะเว้ย
ฮะ
น่าจะขาด
แล้วแกได้กินอะไรกันยังอ่ะ
ได้กินอะไรอะ น้องก็บอกว่ายังไงอะ
ใช่อ่ะ แล้วแม่แกทำไมนิ่งจังอ่ะ
ไม่รู้เหมือน
ดูแม่แกดิแม่แกไม่ใช่นอนเสียชีวิตอยู่ล่ะ ลองดูดิเฟิร์ส
มีเสื้อเขาบ่ายแล้วมั้ง
กระเมือง
เห็นไหม
กระเมือง
เห็นไหม เห็นไหม เฮ้ย
หนัว หนัว เหนื่อยยี่แน่ หนัวแม่เป็นไรแม่ไม่สบายเหรอ ฮะ
ใช่ครับ
เหมือนแม่น้องแกจะไม่สบายเนาะ พี เอฟ ซี
อืม
ต้นไม้เหมือนน้องแม่น้องแกจะไม่สบายนะ
ก็เราไม่ได้เอายามาด้วยนะ
มันเดินใช้ช่องลู่เนี่ย ใช่เราก็ไม่ได้เอายามานะ
คือข้าวก็ไม่ได้กินอะไรกันเลย
ไม่มีอะไรกินเลยเหรอ
ใช่ ป่าตรงห้วยก็จับยาแล้ว
ปลาลงห้วยใช่แล้วผลไม้อะไรไม่มีเลยเหรอลองถามดูดิ
ไม่มีผลไม้กินเลย เขาบอกไม่มีพี่
อืม คืองงมากนะ พี พี เอฟ ซี คือไม่ได้กินอะไรเลย คือสงสารอะเอายังไงดี ชวนแกไปอยู่ข้างล่างนี่แกจะไปไหม ฮะ เบิร์ด
ไม่รู้
ถามดิสมิงได้มารบกวนอีกไหม
เผื่อเผื่อสมิงได้มารบกวนไหม น้องเขาบอกไม่ไม่ได้มา
ไม่มาหรือไม่รู้
มาไหม น้องเขาบอกมา
ฮะ
น้องก็บอกมา
น้องแกบอกว่าเสือสมิงเนี่ย ยังมารบกวนน้องแกเนี่ยอยู่เรื่อยๆเลยนะ พี เอฟ ซี ครับ
ผมว่าน้องที่น้องที่แม่เขาเป็นไข้นี่แม่เขาช่วยเหลือน้องป่ะ
ไม่แน่ใจนะเฟิร์สลองถามดูดิ
โอ้คือนอนหลับหลับเลยพี่
เนี่ยถามรู้แกดูอะ
ใช่ น้องเขาบอกใช่
ก็ พี พี เอฟ ซี ครับคือตอนนี้เนี่ย คุณแม่ของน้องเนี่ยเหมือนจะเป็น แบบไข้หนักนะเฟิร์สเราลองเดินทางขึ้นไปดูสมิงกันไหม ไปไหมต้นมัน ลองเดินทางขึ้นไปดูสมิงกันหน่อยไหม ต้นมัน
ไปไป
เบิร์ดได้แหละ เขว
เย่
เนี่ยฉลองเขวอ่ะ
เย่ปะ
อยู่วะ ไป พี พี เอฟ ซี เดี๋ยวผู้ผมจะเดินทางขึ้นไปไปเฟิร์ส เดี๋ยวจะลองเดินทางขึ้นไปดูหน่อย ผ้าห่มผ้าห่มก็คือเก่าแก่ไหนเฟิร์สไปดึงผ้าห่มแกมาดูดินู่นอ่ะ คือแบบ ที่พักแรมนี่คือซ้อมใส่ เยอะ
อืม
ใช้ได้ไหมน่ะ
ผมไม่ค่อยได้พี่
โอ้โห คือค่อนข้างเก่าเลย โอเควางไว้ที่นั่นแหละ ไปไปไป ลองไปดูข้างบนแป๊บเดียว เฮ้ยนี่มันท่อนไม้เลยวะ พี พี เอฟ ซี ไม้ซุงด้วยนะ ค่อนข้างผมว่าน่าจะสวยเลยอ่ะ ไม้ซุงเลยน้องเฟิร์ส
เออนี่ก็สวย เออ
อุ้ยปลาเยอะแยะเลย แต่น้ำขุ่นนะเหมือนพ่อแม่น้องแกจะมาจับปลาจริง ลองมือไปยาวมั้ย เดี๋ยวลองเดินขึ้นไปดูสักพักหนึ่งนะ
สวยมาก
ลองนั่งดูตรงนี้ บอกเลย แทบจะไม่มีปลาลงเรือแล้ว เหมือนแม่น้องจะจับกินไปหมดแล้วหรือเปล่า มันนำไปประกอบอาหารหรือเปล่า ประมาณลองนั่งดูก่อนดิ ลองมานั่งซุ่มดูกันก่อน หรือไม่ก็ลองเดินเข้าไปดูก็ได้อ่ะเฟิร์ส เผาเค้กเหรอ ดีได้ในเวกแค่นะเสี้ยนดีไม่นี่เออเออ ลองลองขึ้นไปดูก็ได้ต้นมันนะ
โอเค
เดี๋ยวพี่ลองนั่งซุ่มดูทางนี้ก่อนแล้วเองขึ้นไปต้นน้องเจอก็ได้
ร้อนมากเลย ตรงนี้เป็นภูเขา เฮ้ยปลา ปลาช่อน เมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นไหม ปลาช่อนเมื่อกี้ โอ้วิวสวยมากนะ
ใต้น้ำนี่คือสวยมากเลยนะทุกคน
เจออะไรไหมเฟิร์ส
ไม่เจอเลยพี่
ที่ผมร้อนนะทุกคน เดี๋ยวผมก็ใช้แผน
เมื่อกี้ผมเจอปลาช่อนพี่
ใช่ไหม
ใช่ ลองนั่งดูตรงนี้ก่อน เดี๋ยวพี่เบิร์ดนั่งดูข้างล่าง เสียงธรรมชาติมาเลย
อืม เล่นแรงนะ
ไปลองไปดูแม่เขา ถ้าไม่เจออะไรอะไป
ไปครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะ
คือแบบว่าอากาศร้อนมากเลยนะ
ใช่
มันคือต้นลูกว่าทุกคน
ร้อน ร้อนสุดมากครับ
เห็นต้นว่า ว่าป่ะ
เอาพี่รับกล้องนะ
แต่ว่า
ไม่เจออะไรเลยใช่ไหม
ไม่เจอพี่มันมีอะไรเชื่อ
ไม่ ไม่ไม่เจอเลยนะ
อะไรเลยอะไรเลย ไม่มีแล้ว
คือน้องเฟิร์สกับน้องต้นไม้ก็ไม่เจออะไรนะ เอฟ ซี
ผมเจอแต่ปลาตัวเดียวพี่
ก็เดี๋ยวเรา เอางี้ป่ะเราถ้าเขาไม่ไปอยู่กับเราเราเอาเข้าห้องเครื่องใช้มาให้แกดีไหมเฟิร์สต้นมัน
ดีนะ
เนาะ
อืม
ให้แกมาประกอบอาหารที นำพวกแบบ เนื้อสัตว์มาให้อย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
หมูเอยไก่เอยพี เอฟ ซี
หามีดมาให้เขาด้วยป้องกัน
อืมก็
ก็ดีนะ วันที่แล้วพี่มานี่น้องแกกำลังตัดฟืนเลยนะ แต่ดันโดนเสือสมิงก่อนตอนมันได้ดูคลิปพี่มา
ไม่ดูสิ
เฮ้ยเฮ้ย สมิงกว่าวะ เจอแวบ
เอาไปดูพี่
ๆเหมือนมีรอยตรอยตีนเสือด้วยนะ พี เอฟ ซี
อ๋อ
เท่ากำมือผมเลย
เป็นไม้ที่สวยมาก
นี่ชูใต้อันนาซีละ
อะไร เอาอยู่กูไว้กันใช่ไหม
ไหนต้นมันเนื้อไม้สีอะไรวะ
สีชมพูว่ะไม่ใช่
ผมว่าไม้สวยมากเลยนะ เฮ้ยโทษโทษโทษ เดี๋ยว มาเฟิร์สช่วยยกหน่อยโอ้โห แก่นไม้สวยด้วยลบ เดี๋ยวค่อยมาไปทำด้ามขวานวัดหน้าดีกว่า
เยอะ
ดูสวย
เยอะ
ครับ
น้องบอกแม่ไม่สบาย
ฮะ
น้องเขาบอกแม่ไม่สบาย
อาการป่วยหนักเลยเหรอ
ใช่ น้องเขาบอก
พี่อเดอร์ไม่เจอ
ไว้ได้หรอ
พี่อเดอร์ไม่เจอเสีย
เที่ยงเด้อเว้ย
พี่
เฮ้ยอ่ะอยู่นะอยู่เดินไม่เจอนะ
เออคือตรงนี้น้องน่าจะมาเล่นประจำแล้ว
ลงไปเฟิร์ส
น้องมันไม่
เมื่อไปบันไดเดินของเขาหรือเปล่า
น่าจะใช่
แม่ไม่สบายนานยังหนู
เฮ้ยท้องผมมือนะนานแล้ว
ฮะ นานแล้วไปอยู่ข้างล่างกับพี่ไหม น้องแกไม่ยอมไปไหนนะเหมือนรออะไรสักอย่างหรือเปล่า
รอ
น้องแกรออะไรเฟิร์สลองถามดูดิ
น้องรออะไร
โอ้กูอภืออภือเอารูปไปยัง
รอน้องเขาพี่
ฮะ
รอน้องเขา
น้องเขาเป็นไร
น้องเขาอยู่พม่านู่น
อ๋อคือนัดรอกันไว้ตรงนี้
ใช่
คือแม่น้องคือป่วยเลยนะ เดี๋ยวเมื่อ คือผอมซีดหมดเลยอะเฟิร์ส
น้องสาร
เราควรจะกลับไปเอายามาให้ดีไหม เมื่อซื้อเชียร์กับเมื่อยาเอายาไหมหนอ น้องแกบอกนะ
เอาละ
พี่ไม่ต้องกลัวพี่ คือนี่น่าจะเป็นแคมป์เก่าของใครสักคนแล้วเข้ามาเจอเข้ามาพักอาศัยกันตรงนี้นะผมคิดว่าอย่างนั้นนะ พี เอฟ ซี โอเคเอางี้เดี๋ยววันหน้าพี่จะเอายา นะ มาให้แล้วก็เดี๋ยวมาทำแคมป์กันใหม่ ดีไหมเดี๋ยวนัดคนมาช่วยดีไหม น้องต้นมัน น้องเฟิร์ส
เ
เอางี้ เอายามาให้นะ ดีไหมต้นมัน ก็สงสารอยู่นะพี่พีเอฟซี ลองจับป้าแกดูดิเฟิร์สว่าตัวร้อนไหม
โอ้โห
ฮะ
ตัวร้อนจี้เลยพี่
หนูไม่มีเสื้อใส่เหรอหรือว่าเอาเสื้อให้แม่ไปแล้ว
โอเคได้
น้องบอกว่าเอาเสื้อให้แม่ไปใส่
เอาเสื้อพี่เปล่า ต้นมันไปเอาผ้าห่มผืนนั้นมาให้เอ้ยน้องเฟิร์สไปเอาต้นมันเอ้ยไปเอาผ้าห่มผืนนั้นมาให้เขาก่อนก็ได้ไป ให้เขาห่มไปก่อนเดี๋ยวเรานำของเข้าของเครื่องใช้มาให้ที แล้วก็เดี๋ยวจะทำแคมป์ใหม่กันตรงนู้นดีกว่า
ใช่ อะเนาะ
ให้ให้แม่แกห่มเลย
เออ
แม่แกตัวร้อนไม่ใช่เหรอ
ใช่
อ้าวตัวร้อนพี่ให้พวกมันจะไม่ร้อนเดินเดี๋ยวพี่
เฮ้ย
ไม่แม่แกจะหนาวไงไม่สบาย
อ๋อ
ห่มดีๆ
กันยุงด้วย
มีมุ้งเปล่าหนู พี่วานน่าจะเป็นมาลาเรียหรือเปล่า
ไม่ใช่
ใช่ไหม
ใช่
คือตอนนี้น้องเฟิร์สก็ได้ห่มผ้าห่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
โอ้โห
เคสเดี๋ยวเรากลับไป นะ
ผมก็คง
เตรียมของเพื่อที่จะ ขึ้นมาช่วยเหลือแม่น้องกันอีกทีหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวนำเสบียงมาให้น้องแกแล้วก็ขนมนมเนยมาให้กินด้วยดีไหมเนาะ
ใช่
ก็น้องแกเหมือนไม่กล้าพูดนะ พี เอฟ ซี
เหมือนอาย
อายไหม
น้องเขาน่าจะอาย
โอเค เราก็อยากจะช่วยเหลือจริงๆเลยนะเฟิร์นนะ
ใช่
ไปเดี๋ยวเราเดินทางขึ้นมาช่วยเหลือกันอีกทีหนึ่งนะ พี เอฟ ซี ไปต้นมัน
คือนำไปก่อนเลยก็ได้
โอเค เดี๋ยวเราค่อยขึ้นมาช่วยเหลือกันอีกทีหนึ่งนะ
ใช่
จะได้แบบแม่แกแบบมียารับประทานกินจะได้หาย
อืม
ดีไหมต้นมัน
ดี
ไปก็ พี เอฟ ซี ครับคือตอนนี้ผมและน้องต้นมันก็คิดไว้เดี๋ยวจะเดินทางขึ้นมาช่วยเหลือกันอีกทีหนึ่งนะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากผู้ผมทั้งสามคนก็จะขอตัวไปเตรียมข้าว ยามุ้งผ้าห่มเสื้อผ้า นะครับและอุปกรณ์ในการขึ้นมาช่วยเหลือน้องกับคุณแม่ นะครับ พี พี เอฟ ซี ก็ยังไงเนี่ยผมขอคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งติดตาม ในการช่วยเหลือ แม่น้อง และน้องนะครับซึ่งน้องเนี่ยยังไม่ไปไหนเพราะว่าน้องต้องรอน้องของน้องนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันหนีสงครามกันมานะครับคือสงครามฝั่งนู้นกับกะเหรี่ยงเนี่ยมีมาค่อนข้างนานแล้วน่ากลัวมากเขากราดยิงเนี่ยคือน่ากลัวนะผู้หญิงเนี่ยเขาเอาไป ทำปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับส่วนผู้ชายเนี่ยเขาจะ ฆ่า ทิ้งเลยนะครับก็น่ากลัวรุนแรงโหดร้ายนะครับ ก็ต้องแบบโอ้โห จิตใจเนี่ยคือแย่เลยน้องกับ แม่น้องนะ พี พี เอฟ ซี โอเคเอางี้เดี๋ยวเราเดินทางลงไปเตรียมข้าวของขึ้นมาช่วยเหลือกันอีกทีนึงเดี๋ยวจะได้เตรียมความพร้อมกันมาอีกรอบนึงนะ
ใช่
ก็ยังไงเนี่ยฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ
ครับ